สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมารีวิวนะครับผมโอกาสสุดท้ายนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เปิดของขวัญวันที่ 1 มกรานะครับผมกิจกรรมของ ROV นะฮะส่งท้ายปีเก่ารับสกินฟรีนะครับ ปรากฏว่ากิจกรรมนี้นะครับเฮียแบบสภาพเองนะฮะส่ง ของขวัญไปทั้งหมดนะฮะ10 ชิ้นนะครับ ส่งให้เพื่อนหมดเลยนะฮะแล้วลืมส่งให้กับ Harley Quinn นะครับผมทำให้ตอนนี้นะฮะเฮียไม่สามารถที่จะได้ skin ของ Baldum ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเฮียก็เลยว่า ปรากฏก็ไปดูทุกวันนะฮะปรากฏว่าอยู่ๆนะครับของขวัญนะครับอยู่ๆก็ว่ามีของขวัญเข้ามานะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ทำให้เฮียสามารถส่งให้กับ Harley Quinn ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยฮะทาง การีน่านะครับแบบส่งมาให้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะตอนแรกนี่เฮียส่งไปทั้งหมด 10 ชิ้นแล้วนะครับ คือไม่มีโอกาสแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเพิ่มละ ปรากฏว่าอยู่ๆวันนี้นะเจอเข้าไปอีก 1 ชิ้นนะฮะก็เลยส่งให้ Harley Quinn ดังนั้นนะฮะสำหรับใครที่ ส่งไปแล้วนะฮะหมดทุกกล่องแล้วนะครับ ให้เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะมีของขวัญเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ส่งให้ Harley Quinn นะครับอันแรกเลยนะฮะเพื่อนรายชื่อแรกนะฮะเพื่อที่จะรับกล่อง Baldum ได้นะครับผม หลังจากที่เราส่งไปแล้วนะฮะก็จะมีกล่องสุ่มของ เป็นแบบอะไรเนี่ย เซนทรัลนะฮะ Warrior นะฮะแล้วก็ Baldum นะครับเซตทอลนะฮะเซตทอลนะครับ Warrior Baldum นะกล่อง skin นะครับผมก็สำหรับใครที่เล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วนะฮะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ คุณจะได้กล่องสุ่มนะครับเข้ามานะครับ หนึ่งชิ้นนะฮะอย่าลืมส่งให้กับทาง Harley Quinn นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ